ย่ำสันดอย ล่าเสือหิว โดยสังคีตจันทนโพธ เมื่อเอ่ยถึงป่าหลายคนนึกถึงขุนเขาต้นไม้ลำธารสัตว์ป่าน้อยใหญ่ที่ทั้งดุร้ายหรือมีพิษซึ่งปัจจุบันนี้สัตว์ป่าเหล่านั้นบางชนิดก็สูญพันธุ์ไปคงเหลือไว้แต่รูปภาพให้อนุชนรุ่นลูกรุ่นหลานได้เห็นได้ศึกษาเรียนรู้กันต่อไป สมัยก่อนบ้านเมืองเรายังมีทรัพยากรที่คงความอุดมสมบูรณ์อยู่มาก ป่าไม้ยังรกชัดการเดินทางในป่าจึงมีความยากลำบากพอควร อาชีพนายพรานส่วนหนึ่งคือการเป็นผู้นำในการบุกป่าฝ่าดง การจัดการปัญหานานาชนิดที่เกิดขึ้นในป่า การที่ต้องผจญกับสัตว์ร้ายหลากหลายหรือสิ่งลึกลับอาถรรพ์ต้องมีความกล้าทั้งเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเป็นทั้งผู้ล่าและผู้ถูกล่า ดังนั้นการเดินทางหรือท่องไปในผืนป่าอาชีพนี้จึงถือว่ายังมีความสำคัญและจำเป็นพอควรทีเดียว ล่าเสือหิวเป็นเรื่องราวที่ผู้เขียนได้ถ่ายทอดบางส่วนจากประสบการณ์จริงที่เคยสัมผัสได้คลุกคลีกับนายพรานและนักผจญภัยที่หลงรักการเดินทางท่องไปในป่าดงพงไพร เป็นเรื่องราวที่จะช่วยให้ผู้อ่านได้ทราบถึงการดำรงชีวิตของสัตว์ป่าต่างๆโดยเฉพาะการล่าเพื่อความอยู่รอดสิ่งที่ต้องตระหนักและระมัดระวังภัยการเตรียมตัวต่างๆเมื่อต้องอยู่ในป่าถือเป็นเรื่องราวที่มีความน่าสนใจตื่นเต้นลุ้นระทึกจนแทบจะวางไม่ลงเลยทีเดียว หวังเป็นอย่างยิ่งว่าล่าเสือหิวเล่มนี้จะช่วยให้ท่านผู้อ่านได้เกิดจินตนาการที่โลดแล่นไปอยู่ท่ามกลางธรรมชาติของป่า เพลิดเพลินและรักในความเป็นป่ามากขึ้น ด้วยรักจากใจ ล่าเสือหิว เสือดาวเสือดำ ลักษณะเสือดาวเป็นสัตว์ชนิดเดียวกับเสือดำจัดเป็นเสือขนาดใหญ่ที่มีกล่องเสียงจึงสามารถคำรามได้เสียงดังเมื่อโตเต็มวัยน้ำหนักตัวมากกว่า40 กิโลกรัม สีที่พบมีสองแบบคือเสือดาวมีพื้นตัวสีเหลืองหรือเหลืองปนน้ำตาลและมีลายจุดสีดำ และเสือดำก็มีสีดำทั่วทั้งตัว ทั้งเสือดาวและเสือดำอาจออกลูกในครอกเดียวกันเป็นแบบสีเหลืองลายจุดหรือแบบสีดำก็ได้ ลักษณะลายของเสือดาวจะดูคล้ายกลีบดอกไม้หรือรอยเท้าหมาจึงเรียกว่าลายขยุ่มตีนหมา อุปนิสัยเสือดาวจะอาศัยอยู่ในป่าเกือบทุกประเภทที่มีเหยื่อเพียงพอต่อการล่าเป็นอาหาร เช่นชะมด อีเห็น หมูป่า เก้ง กวาง และนกหากินบนพื้นดินจำพวกไก่ป่า ไก่ฟ้า และนกกระทา ถ้าอาหารเกิดขาดแคลน เสือดาวจะเข้ามาจับสัตว์เลี้ยงกินเป็นอาหาร ออกหากินในเวลากลางคืน ส่วนในเวลากลางวันจะนอนพักผ่อนตามกอหญ้าสูงหรือกิ่งไม้ที่มีใบหนาทึบ ส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่โดดเดี่ยว จับคู่กันเฉพาะในฤดูผสมพันธุ์ ตกลูกครั้งละ1 ถึง 4 ตัว เวลาตั้งท้องนาน 90 ถึง 100 วัน เสือดาวมีอายุยืนมากกว่า 20 ปี ที่อยู่อาศัยในประเทศไทยอยู่ทั่วไปในป่าที่ห่างไกลจากชุมชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในป่าภาคใต้ เขตแพร่กระจาย เสือดาวมีเขตแพร่กระจายกว้างขวางมาก พบทั่วไปทั้งในทวีปแอฟริกาและทวีปเอเชียตอนใต้ จากประเทศศรีลังกาไปจนจดเกาะชวาในประเทศอินโดนีเซีย สถานภาพ ปัจจุบันเสือดาวเป็นสัตว์ป่าหายาก และมีจำนวนลดลงอย่างรวดเร็ว คาดว่ามีเสือดาวเหลืออยู่ในประเทศไทยไม่เกิน 500 ตัว เสือดาวจัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองประเภทที่หนึ่ง สาเหตุของการใกล้จะสูญพันธุ์ เสือดาวถูกล่าจับตายเพื่อเอาหนังที่มีลายสวยงามและกะโหลกถูกจับเป็นเพื่อส่งขายเป็นสัตว์เลี้ยงตามสวนสัตว์ เหยื่อตามธรรมชาติก็ลดจำนวนลงจนถึงขั้นขาดแคลน ในป่าหลายแห่ง ทำให้เสือดาวออกมาจับสัตว์เลี้ยงกินเป็นอาหาร จึงถูกยิงตายปีละหลายตัว 1. ล่าเสือหิว พรานเบิกแห่งบ้านดงรกฟ้าอายุได้50 ปีแล้ว มาตอนนี้แกไม่ค่อยได้เข้าป่าท่องไพร เก็บเนื้อหนังมาไว้ให้ยายเฟ้อผู้เป็นภรรยาบ่อยนัก เพราะอายุแกมากขึ้น ประกอบกับการปะทะกับหมีถึงขั้นตะลุมบอนกันบ่อย ทำให้สังขารของแกทรุดโทรม อีกอย่างเฉียบลูกชายก็โตพอที่จะออกป่าแทนพ่อได้แล้ว เพราะก่อนที่พรานเบิกจะพักผ่อน แกก็พาลูกชายไปเรียนรู้ป่าเสียจนลูกชำนาญ ไม่มีอาชีพใดในกลางป่ากลางดงจะดีไปกว่าการล่าสัตว์เพื่อเอาหนังเอาเนื้อกระดูกนอและงาไปขายเพื่อแลกเปลี่ยนของใช้ทั้งอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการครองชีพ ในป่าที่ห่างหมอไกลตลาดป่านั้นมียาสารพัดชนิดใครมีแรงขุดก็ขุดไปไม่มีวันหมดสิ้น เฉียบเข้าป่าหายไปกับเพื่อนคราวละหลายวัน และเมื่อกลับมาก็มีเนื้อกวางตากแห้งตลอดจนเขาของมันเพื่อนำไปขายในตลาดในตัวเมือง กลับจากป่าครั้งล่าสุดเฉียบเล่าเรื่องเสือประหลาดตัวหนึ่งให้พ่อฟัง อะไรว่าเฉียบไอ้ที่กะเหรี่ยงมันว่าเสือประหลาดเสือมันก็คือเสือวันยังค่ำไม่เห็นประหลาดตรงไหน พรานเบิกถาม มันไม่ใช่เสือลายพาดกลอนเสือโคร่งหรือเสืออะไรที่พ่อถามหรอกตัวเท่ากับเสือดาว คนกะเหรี่ยงบอกว่าขนมันสีดำยิ่งกว่าคืนข้างแรมตาของมันวาวเหมือนดาวใกล้รุ่ง พรานเบิกผู้คร่ำวอดอยู่กับป่ามานานแสดงอาการงุนงง กลางคืนเสืออะไรมันก็ดำทั้งนั้นแหละวะ ไม่ใช่หรอกพ่อพวกเขาเห็นตอนกลางวันแสกๆมันเข้ามาลากหมาต่อหน้าผู้คน มันคงจะหิวปืนมีทำไมไม่ยิงเล่า พรานเบิกชักจะมีอารมณ์ กะเหรี่ยงไม่เคยเห็นเสือเป็นสีดำก็คิดว่าเป็นเสือเจ้าป่าเจ้าเขาเลยปล่อยให้มันลากหมาไปกินสบายๆเฉียบเล่า ข้าเคยได้ยินพวกเขาพูดกันว่าเสือดาวดำเป็นเสือแมลงภู่มันไม่ใช่เสือเจ้าที่ไหนหรอกแต่เป็นเสือชนิดหนึ่งที่ไม่ค่อยมีใครเห็นก็เท่านั้นกะเหรี่ยงที่เสือเข้ามาคาบหมาคงไม่รู้จักข้าก็อยากจะเจอเหมือนกัน ฉันเองพ่อถ้าลองมันกล้าเข้ามาคาบหมาถึงในบ้านแสดงว่ามันไม่กลัวคนพวกเสือหิวคงดุร้ายอย่างพ่อว่าสักวันฉันคงจะได้เจอกับมันเอ็งอย่าไปดูถูกมันฉลาดกว่าเสือดาวธรรมดาแยะ พรานชราเตือนลูกชายให้ระวังแกบอกว่าถ้ามันมีจริงบ้านแมวบ้านลีซอก็คงถูกมันย่องเอาหมาไปกินหมดหมาเป็นเหยื่อที่ล่าง่ายมีคนเห็นมันชัดๆแต่ทำอะไรไม่ได้เพราะชาวบ้านส่วนใหญ่ขาดอาวุธปืนดีๆที่จะล้มมันลำพังแค่ปืนแก๊ป3ปลอกหมาดิดตัดเหล็กเส้น4หุนเป็นลูกถ้ายิงเสือนัดแรกพลาดรางวัลก็คือตายลูกเดียว ความหวาดกลัวแผ่กระจายไปทุกหมู่บ้านเมื่อเสือดำออกอาละวาดหนักหลายคนไม่กล้าออกป่า คืนหนึ่งแรม2 ค่ำไอ้ดำประหลาดก็เข้าเยี่ยมเยือนหมู่บ้านแสงจันทร์คล้อยไปทางทิศตะวันตกในตอนดึกทุกชีวิตต่างหลับไหลเพราะคนในบ้านป่าเหน็ดเหนื่อยกันมาตลอดวัน ลมหนาวจากดงไม้สูงพัดโชยฉิวกลางแสงจันทร์ที่ใกล้จะลับขุนเขาทอดเงายาวดูวิเวกร่างเสือดำปรากฏขึ้นที่ชายดงมันเดินอย่างสง่าผ่านลานบ้านสีขนดำสนิทเป็นมันจนเลื่อมระยับไม่มีใครรู้ว่ามันมาจากไหน อาจจะมาจากที่ที่พวกขโมยลักตัดต้นไม้จนป่าไม่มีให้มันอยู่อาศัย เมื่อไร้สภาพป่าก็ขาดแคลนอาหารกลายเป็นเสือหิวแสวงหาอาหารกินประทังชีวิต ความหิวทำให้มันไม่กลัวตาย ไอ้ดำเดินอย่างผู้ยิ่งใหญ่หลายครั้งที่มันเงยหน้ามองดูตามบ้านเพื่อหาหมาที่เจ้าของเอาขึ้นไปไว้บนเต็นหรือนอกชานแล้วชักบันไดขึ้นดวงตาของมันยามเมื่อกระทบแสงจันทร์เป็นประกายวาวสีมรกตมีเสียงครางเครือลึกๆในลำคอผ่านลานบ้านหลบเข้าใต้ถุนที่สร้างยกพื้นสูงพอที่คนเกือบรอดได้เงาบ้านทำให้มันดูเหมือนเสือปีศาจมันฉลาดพอที่จะอาศัยความมืดพรางตัวเดินลอดใต้ถุนบ้านพรานแป้นจอมพรานที่เคยร่วมตะลุมบอลกับหมีควายเพื่อช่วยชีวิตพรานเบิก ที่นอกชานบ้านพรานแป้นมีหมา2 ตัวตัวหนึ่งเป็นหมาแม่ลูกอ่อนที่เพิ่งได้ลูก3 ตัวอายุยังไม่ถึง3 อาทิตย์เมื่อได้กลิ่นเสือมันก็ครางงิดงิด ไอ้ดำหยุดชะงักเงยหน้ามองพื้นชานที่ติดฝาเรือนแล้วเดินพ้นเงามืดของบ้านออกมายืนผงาดอยู่กลางแสงจันทร์ส่งเสียงหึมหึม หมาแม่ลูกอ่อนบนบ้านครางดังขึ้นด้วยความประหวั่นพรั่นเพลิง คนบ้านป่านั้นหลับง่ายตื่นง่ายพรานแป้นก็เช่นกันเสียงหมาบนชานบ้านบ่งบอกถึงสัญญาณอันตราย หมาสองตัวเคยเข้าป่าล่าสัตว์กับแกนับครั้งไม่ถ้วนคนที่เคยเข้าป่ากับพรานจะรู้ดีว่าหมากับพรานนั้นทั้งสองฝ่ายจะฟังสัญญาณส่งทางเสียงซึ่งกันและกันรู้เรื่องอย่างไม่ผิดพลาดหลายครั้งในความหนาวเย็นของอากาศในป่าและดอยสูงกองไฟเมื่อค่อนแจ้งจะมอดส่งควันกลุ่นหมาที่ไปด้วยก็จะขดตัวนอนรอบกองไฟพรานก็จะนอนกอดปืนทั้งสองต่างมีประสาทไวหลายครั้งที่ผมเห็นว่าจากการขดตัวนอนของหมานั้นจะผุดลุกผุดนั่งหูผึ่งพรานก็จะคว้าปืนลุกขึ้นเสียงจิ้งหรีดสัตว์แมลงปีกแข็งไม่กรีดปีกทุกสิ่งเงียบแม้แต่ใบไม้ก็ไม่ร่วง หากเห็นเหตุการณ์เช่นนี้แล้วก็จงอย่ามีปัญหาอะไรอีกเลยอาการหมานั้นส่งสัญญาณให้พรานรู้ ว่าเสือกำลังจะเข้ามา 1000% ด้วยสัญชาตญาณพรานแป้นลุกพรวดพราดขึ้นเมื่อได้ยินเสียงขู่คำรามเบาๆในลำคอแทรกเสียงครางของหมาที่กลัวจนหางจุกโตดพรานแป้นคว้าปืนจะผลักประตูห้องออกไปดูบ้านแบบชนบทก็ไหวโยกแยกเหมือนช้างคันที่ชายโครงแล้วเอาตัวถูกับบ้าน ในความรู้สึกของพรานแป้นนั้นมันเหมือนสัตว์ที่มีน้ำหนักโจรขึ้นมาบนนอกชานบ้านเสียงเสือคำรามเสียงหมาทั้งสองตัวร้องด้วยความเจ็บปวดเสียงหม้อข้าวและจานสังกะสีตกกระทบและปลิวเพราะแรงปะทะผสมผสานกับเสียงหวีดร้องของลูกเมียพรานแป้นเกิดความแค้นมากกว่าความกลัวสัมมหาอะไรก็เสือสัตว์หนังบางลืมคิดไปว่าเสือนั้นอยู่บนนอกชานหากเปิดพรวดพลาดออกไปตัวเองก็จะถูกตะปบเอาได้ตอนนั้นคิดอยู่เพียงอย่างเดียวว่าต้องออกไปช่วยอีมอมกับไอ้ด่างและลูกๆของมัน ถอดไม้ขัดดานออกแล้วประตูก็ถูกถีบผางพรานแป้นเกิดอาการผงะปืนในมือชะงักค้างหมาสองตัวตายเรียบลูกหมาสามตัวไม่ตายแต่เงียบกริบอีมอมนอนตายแผลที่คอเวอะหวะทับลูกเล็กๆตรงมุมนอกชาน เหมือนเงาของปีศาจยืนคล่อมซากของหมาพรานทั้งสองตัวสีดำมืดสนิทมองดูคล้ายเงาดวงตาเขียวเป็นสีมรกตจ้องมองมาที่พรานเสือดำขึ้นเหยียบศักดิ์ศรีพรานถึงบนบ้าน เสี้ยวของวินาทีที่ตกตะลึงพรึงเพริดปืนถูกยกขึ้นประทับบ่าโดยอัตโนมัติเสือปีศาจที่มาฆ่าชีวิตหมาไปก็โจรแผลวลงจากนอกชานพร้อมๆกับสามปลอกม้านี่ก็แผ่ตามหลังไปติดๆชั่วเพียงขนเสือดำผ่าแปดดวงเสือหิวยังดีอยู่ ปืนของพรานแป้นเป็นปืนคาบศิลายิงนัดแรกพลาดก็หมดไปเลยปืนที่ใส่ลูกทั้งปากลำกล้องลูกที่สองไม่ทันจะใส่พรานแป้นก็มองเห็นมันวิ่งเหาะๆกลางแสงเดือนที่คล้อยลงไปทุกทีหายไปในเงามืดของต้นไม้ มันหายเงียบไปเหมือนตอนขามา พรานแป้นพูดพึมพำกับตัวเองเบาๆ เพิ่งเคยเห็นเสือดำรุ่งเช้าเพื่อนบ้านก็แห่มาสอบถามเรื่องราวและผลของเสียงปืนที่แผดดังกึกก้องในความเงียบแต่คำตอบจากพรานแป้นเจ้าของหมาก็คือ ถึงมันจะเป็นเสือของเจ้าองค์ไหนก็ช่างหัวมันกูจะตามล่าเอาหัวมันให้ได้เจ้าจะมาหักคอเพราะกูตามล่าไอ้ดำก็ให้มันรู้ไป พรานเบิกเพื่อนตายก็มาเยี่ยมคนกะเหรี่ยงไม่ได้พูดโกหกเรื่องเสือดำเสียใจอยู่ครามครันที่ว่าไปพูดจาดูหมิ่นคนกะเหรี่ยงว่าตาฝาดเลอะเทอะบัดนี้พรานเบิกเชื่อแล้วว่ามันไม่จริง มือขนาดเองไม่น่าพลาดพรานเบิกพูด สองพรานออกติดตามรอยเสือดำอย่างที่รู้กันว่าเสือดาวขึ้นต้นไม้เก่ง กระนั้นเสือดาวดำก็ยังเก่งและฉลาดกว่าเสือดาวธรรมดานัก ความจริงมันก็ไม่ได้ไปไกลจากบ้านพรานแป้นเลยมันรู้ว่าตอนนี้แค้นจากเจ้าของหมารุนแรงเพียงใด พรานทั้งสองพบแค่รอยมันกินน้ำที่ห้วยป่าผากเท่านั้น คืนถัดมามันกลับมาอีกคราวนี้ไม่ยอมเข้าหมู่บ้านได้แต่ส่งเสียงคำรามอยู่รอบๆไม่มีใครกล้าเสี่ยงลงจากบ้านทั้งที่อยากจะไปประจันหน้ากับมันจนค่อนรุ่งเสียงเสือจึงเงียบหายไป เช้าตรู่เฉียบตัดสินใจออกล่าเสือกับพรานแป้นจึงมาบอกพ่อ พ่อพ่ออยู่เป็นเพื่อนแม่เถอะส่วนป้าทองก็ขัดดานประตูให้แน่นหนา แต่ไอ้ลูกหมาสามตัวนั่นสิมันหิวนมไอ้ดำได้ยินมันก็คงจะเข้าไปในบ้าน พูดถึงตอนนี้พรานเบิกก็พลันเกิดความคิดที่จะล่าเสือหิวตัวนี้ขึ้นมาได้ เอ็งไปเถอะระวังตัวให้ดีด้วยนะ ข่าวตัวรอดกันแล้วกันพ่อไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เฉียบได้สามปลอม้าดีดของพ่อเข้าป่าตระเวนหาล่าไอ้ดำประหลาดกับพรานแป้น เมื่อสองพรานเข้าป่าหายไปในราวไพรแล้วพรานเบิกก็เริ่มจัดการวางแผนทันที ต้นคอยใหญ่มีกิ่งและพุ่มสาขามากแต่ก็โปร่งใบเพราะไม่ใช่ฤดูฝนลำต้นสูงชะลูดผิดกับต้นคอยตามบ้านธรรมดา ธรรมชาติบังคับให้มันสูงเพื่อแข่งกับต้นไม้ใหญ่ให้ยอดได้รับแสงจากดวงอาทิตย์เพียงพอไม่ต้องไปตัดไม้จากที่อื่นเพื่อปิดบังสัตว์แต่คราวนี้มันเป็นห้างใช้หนีสัตว์เครือฟักป่าปกคลุมกันน้ำค้างลูกฟักมีเยอะแยะจนกินไม่ไหว พรานเบิกรู้ว่าเสือดำนั้นปีนต้นไม้เก่งแต่เมื่อไม่มีปืนจึงใช้ไม้รวกยาวเกือบ2 วาเศษเสี้ยมปลายและเป็นปากฉลามคอยอยู่ ห้างบนต้นคอยอยู่ห่างจากหมู่บ้านพอมองเห็น เพื่อไม่ให้เป็นภาระและเสียเวลาบนห้างนั้นเตาก่อไฟหุงข้าวพร้อมหม้อและน้ำถูกเตรียมไว้พร้อม ไม่มีใครรู้ว่าพรานเบิกมีแผนอะไรสงสัยและก็คาดคิดว่าพรานเบิกคงจะต้มน้ำให้เดือดเทราดลดลงบนร่างเสือแต่แล้วก็ประหลาดใจที่พรานเบิกไปเอาลูกหมา3 ตัวที่รอดตายจากเสือตะปบเอามาไว้บนห้างล่อเสือ เอามาทำไมทุกคนงง เมื่อตะวันโพล้เพล้ตัวพรานนั้นก็ขึ้นไปอยู่บนห้างพร้อมลูกหมาก่อไฟต้มน้ำเพื่อนึ่งข้าวเหนียวกินกับเนื้อกวางแห้งพออิ่มสบายเรียบร้อย เป็นความจริงที่พรานเบิกกะจะเอาน้ำร้อนราดเสือ ห้างที่นั่งอยู่มีหมาใส่ตะกร้ามัดปากผูกติดกับลูกระนาดลำคาญก็แต่ลูกฟักแก่3 ลูก ที่พอลุกขึ้นทีไรชนหัวไหล่ทุกทีลูกหมาก็ร้องกันระงมเพราะหิวนม พรานเบิกเอาเข้า 2-3 เม็ดยัดใส่ปาก ก็ได้ผลเพียงชั่วครู่หนึ่งแล้วก็ร้องต่อในที่สุดก็คงจะเพลียจนหลับไปพรานเบิกชักเครือเถา ที่ทำบันไดลิงแขวนไว้ให้สูงขึ้น เกือบค่อนคืนดวงจันทร์เริ่มคล้อยไปทางทิศตะวันตกแสงไฟในหมู่บ้านไม่มีตั้งแต่หัวค่ำมาแล้วจนใกล้เที่ยงคืนพรานก็หันมาเขี่ยไฟในกะละมังพออาศัยไออุ่นจากเตาได้บ้าง พอขยับตัวหัวก็โขกกระลูกฟักเสียงดังโป๊กจนพรานต้องคลำหัวป่อยๆรู้สึกโมโหหลายครั้งแล้วบุหรี่หมดไป3 มวนเดือนหงายแสงจันทร์ส่องสว่างเสียจนแทบมองเห็นมด จากลานบ้านนั้นโล่งเสียจนเห็นอะไรอะไรได้ชัด ตกดึกน้ำค้างเริ่มลงพรานเบิกเงียบหลับไปเมื่อไรไม่รู้จำได้ว่าน้ำในหม้อนึ่งข้าวเดือดพล่านลูบคลำไม้รวกเสียมปลายมาวางไว้ใกล้ตัวแล้วก็ผล็อยหลับไปมาสะดุ้งตื่นเอาเมื่อดวงจันทร์พาดยอดไม้ทอแสงสว่างเห็นเงาต้นไม้ยาวหมาน้อยเริ่มร้องพอตัวหนึ่งเริ่มอีกตัวหนึ่งก็ตามพรานเบิกจะเอาผ้าขาวม้าคลุมให้มันเงียบเสียงแต่เหมือนประสาทที่หกบอกให้ปล่อยไว้อย่างนั้นเสือจะได้เข้ามาตามเสียงร้องพรานเบิกกวาดสายตาไปทั่วบริเวณไม่พบแม้แต่เงาของเสือปีศาจแต่สัญชาตญาณพรานที่เคยนั่งห้างนั้นเฉลียวใจทันทีที่ก้มมองใต้ห้างลอดลูกระนาดภาพที่เห็นทำให้ตัวชาดิกมันเงียบเสียจนหมาได้กลิ่น ไอ้ดำที่พรานแป้นและเฉียบไปล่านั่นเองมันย้อนทางพรานอย่างชาญฉลาดที่สุดเสือดำแหงนหน้าสองขาตะกุยทำท่าเหมือนจะปีนขึ้นมาใจหนึ่งของหวาดหวั่นปืนในมือพรานเบิกพรานเบิกจับลูกหมาเขย่าให้มันร้องดังขึ้นได้ผลมันยืนสองขาเตรียมขึ้นมาตะปบลูกหมาเดินวนรอบๆโคนต้นแล้วก็มายืนสองขาตามเดิม ยามเมื่อดวงตาสีมรกตของเสือดำกระทบกับแสงจันทร์นั้นวาวเหมือนมีอำนาจสะกดเหยื่อซึ่งอาจจะได้ผลกับสัตว์แต่กับพรานเบิกไม่มีทาง ผ้าขาวม้าที่ใช้พันหัวกันความหนาวเย็นถูกนำมาคลี่ใส่มือหวดนึ่งข้าวเหนียวยังร้อนระอุอยู่น้ำในหม้อนึ่งหยุดเดือดมาเกือบชั่วโมงแล้วแห้งเกือบถึงก้นแต่ก็ยังร้อนสายตาพรานเบิกจ้องจับอยู่ที่ร่างเสือดำเหมือนบังคับไม่ให้มันหนีไปไหนผ้าขาวม้าพันมือซ้ายล้วงหยิบฟักที่ต้มจนสกมือขวาจับตะกร้าลูกหมาเขย่าให้มันร้องดังขึ้นดังขึ้นได้ผลเสือชะตาขาดทำท่าจะตะกุยขึ้นมาท่อนฟืนถูกทิ้งนำไปก่อนเสือหิวโผล่เข้างับกลางอากาศพร้อมส่งเสียงขู่ในลำคอเสือขายไม้ทิ้งเมื่อรู้ว่าไม่ใช่อาหารได้ผลคราวนี้ฟักที่ผิวหนาแข็งแต่ภายในนั้นร้อนระอุถูกหย่อนทิ้งลงไปตรงจุดเดิมเสือก็เห็นว่าไอ้ที่หล่นลอยลงมานั้นคือลูกหมามันดีดตัวด้วยขาหลังอ้าปากกว้างงับกลางอากาศเหมือนไม้ทดสอบครั้งแรก แต่คราวนี้ผิดคาดฟันและเขี้ยวในปากทุกซี่จมหายไปกับเนื้อฟักที่ร้อนระอุฟักนั้นเหนียวติดปากทันทีความร้อนที่อบอัดในลูกฟักแผ่ซ่านเสือผงะขายอย่างไรก็ไม่ออกดิ้นตีแปลงร้องเสียงประหลาดเพราะลูกฟักคาปากอยู่ครู่หนึ่งก็กระโดดหายไปในเงามืดของร่มไม้สีดำสีเดียวกับมัน ตอนสายของเช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อไอเฉียบและพรานแป้นกลับมารู้เรื่องทั้งสามจึงออกติดตามโดยอาศัยหญ้าราบที่มันดิ้นเพราะความร้อนจากฟักซึ่งสลัดยังไงแกะเขี่ยยังไงก็ไม่ออกเกือบ2 กิโลเมตรในลำห้วยผากที่พรานเคยเจอรอยมันลงกินร่างของมันลงนอนยาวเหยียดสีดำสนิทตาลุกโพลงแสดงถึงความเจ็บปวดมดป่าและแมลงหวี่เริ่มมาไต่ตอมแล้ว ทุกคนถอนหายใจหายแค้นลาก่อนเสือหิว